โอ้ติดแล้วครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับกอหญ้า โอ้ปลาช่อนครับกอหญ้าม้วนเลยครับ นี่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 ครับนี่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  อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาก่อนนะครับผม นี่นี่ อ่ามาแล้วครับแต้มแรกครับโอ้เดี๋ยวติดเหลืออีกนิดเดียวนะครับผมแล้วก็ได้ยินอยู่ตรงนั้นอีกนะครับดิ้นอยู่ตรงนั้นอีกนะครับน่าจะมีอีกนะครับ อ่าแต้มที่สองครับเพื่อนๆ นี่นะครับดำๆนะครับเห็นตัวปลาไหมครับดำๆนี่ครับ อ่าอ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตช้อนเอาก่อนนะครับผม ติดหญ้าเยอะนะครับนี่ นี่เลยครับ นี่ นี่ อ่าแบบนี้นะครับ อืม เรียบร้อยครับ แต้มที่สองนะครับ นี่
อันนี้ไม่ติดนะครับแต่ปลาวิ่งไปนะครับดูต่อครับ โอ้โหอันนี้กระเด็นขึ้นมาบนเลยครับ
นี่สายยาวไปหน่อยครับเขียดขึ้นข้างบนเลยครับมันก็ไม่ติดนะครับ ครับวันนี้ผมปักเบ็ดเร็วหน่อยนะครับตั้งแต่เที่ยงเลยช่วงแรกๆมันปลามันยังไม่ถึงเวลากินเหยื่อนะครับช่วงนี้ก็สี่โมงเย็น ห้าโมงแล้วครับผมสี่โมงเย็นจะห้าโมงแล้วปลามันก็จะเริ่มกินเหยื่อแล้วครับสองแต้มครับรอบนี้ ใหญ่อยู่ครับตัวโตอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวค่ำๆดูอีกทีครับ